พุทธิพัฒน์เอ้ยทวรปวรรุษพุทธิพัฒน์รัชชานนท์รณพี รณเดช เออดีนะมีลูกตั้งให้คล้องจองกันอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ฮะ อย่าพึ่งเลย25มีลูกไม่ดีนะครับ รอสัก30ก่อนแล้วค่อยแต่งงานอะไร มีตอนนี้ก็ เลี้ยงไม่ได้อยู่ดี วันนี้ดีใจมากนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับกับ โปรเจกต์ของพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับซึ่งเป็นเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องดังเรื่องนี้นะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วผมก็ได้ร้องในตอนคุณชายพุทธิพัฒน์น้องเจมส์จิดังไปเลยนะโอ้โห หล่อด้วยหล่อด้วยตัวเบิ่มเลยนะฮะ แล้วเมื่อวานไปวันก่อนไป CV3 สัญจร ก็มีเนี่ยคุณชายรัชชานนท์ปะตัวใหญ่กว่า <laughs> ตัวใหญ่กว่าเดิมตัวใหญ่กว่าเจมส์จีอีก190มั้ง ผมถ่ายรูปคู่เขามาด้วยเหมือนพ่อกับลูกเลยอะ หมายถึงเขาเหมือนพ่อนะเพราะตัวเขาสูงมากนะครับ ผมดูเหมือนลูกเลยว่าหน้าผมก็เด็กกว่าเขาแบบนิดนึง เพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์แต่งไว้แล้วก็อีกเพลงนึงนะครับเป็นเพลงของผมเองชื่อที่ร้องประกอบละคร เรื่องแรกในชีวิตนะครับ พี่หนึ่งอีกเหมือนกันนะครับรู้จักกับพี่หนึ่งมานานนะตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าแกรมมี่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำงานด้วยกันจนมาเนี่ยได้มาทำงานและนี่ก็เป็น เพลงแรกที่ พี่หนึ่งแต่งให้ผม ลองฟังกันดู